สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Blasian กลับมาแวว รู้นะครับหายหน้าหายตาไปนานผมขอโทษมากนะครับ แต่ ที่ผมหาไปนานเพราะว่าผมจะหาวิธีทำ react วิดีโอที่ผมไม่ได้ โดน copyright claim แล้วก็ผมคิดว่าโอเคผมหาวิธีเจอแล้วนะเพราะคนบอก ผมเยอะมากในวิดีโอ หลังวิดีโอ ที่ที่ผมเพิ่งทำอ่ะเออวิดีโอนั้นนะเออ เอ็ม ซี King กับ B King ใช่ไหมพวกคุณบอกว่าเออลองทำวิดีโอแบบเบลอๆไป ก็เปิดเสียงก็มีแต่เสียงแต่วิดีโอเบลอๆไปผมก็โอเคโอเคจะพยายามทำแบบนั้น so วิดีโอนี้นะครับ เอ่อเป็นคนมีคนหลายเอ่อหลายคนเลยนะ request นี้อืม Twopee Southside เอ่อ เอาละโว้ย เอ่อชื่อเพลงครับเอาละโว้ย by เอ่อ Twopee Southside ไอ้ Twopee Southside นะครับผมไม่รู้นะครับว่าเป็นใคร เอ่อไม่รู้ว่าเขาเป็นใครคือผมจะดูนี้ว่าโอเคนี่เขาเป็นใครกันแต่พวกคนบอกว่าเอ่อไอ้สองไอ้คนนี้นะ มันแบบโคตรสุดยอดเลยเป็นแบบ ผมคิดว่าเขาเป็น rap group นะเป็นเหมือน you know พวกคนที่ผมเข้าใจนะเป็นแบบ rap group ไม่เคยฟังเพลงเขาแหละ เอ่อก็ โอเค so วันนี้นะครับจะเป็นอะไรใหม่ๆคือนี่มิวสิกวิดีโอใช่ไหม จะลองทำดูว่า จะให้พวกคุณชอบหรือเปล่าแต่ถ้าพวกคุณ request มาให้ผมดูนี้ผมคิดว่าพวกคุณจะชอบวิดีโอนี้แต่พวกคุณอยากเห็น react ผม ผมก็โอเคจัดให้เอ่อ so จะทำเลยนะครับ Twopee Southside ชื่อเพลงเอาละโว้ย ไปดูกันเลยโว้ย เอาละโว้ยเอาละโว้ยเอาละโว้ย โอ้โอ้โห เอาละเว้ย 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 เออ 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 อืม โอ้โห แม่งมาแบบนี้กันเลยเหรอ อืม อืม อ่า อ่า เออ โอ้โห แป๊บหนึ่ง ไม่พร้อม คอแม่งเกือบหักเลย เออ เอาละเว้ย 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 เออ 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 โอ้โห อืม อืม โอ้โห แป๊บหนึ่ง คอผมนี่เจ็บมากเลย โอ้โห มาโคตรแรงเลยเนี่ย โอ้โห อืม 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 เอาละเว้ย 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 อันนี้โอ้ fucking hero โอ้โห โอ้โห switch on โอ้โห โอ้โห ร้อนเลยเนี่ย โอ้โห ร้อนเลยเนี่ย โอ้โห ผมจะหาเลยเนี่ย จะหาเพลงนี้เลย โอ้โห ทำไปได้ เออเออ เออ เออ อืม โอ้นี่ไทเทเนียม อ๋อเขาอ๋อเขา sign กับไทเทเนียม โอ้โอเค เข้าใจละ โอ้โห แม่งโคตรเละเลยเนี่ย โอ้โห เหงื่อแตกเลยเนี่ย อืม โอ้โห เออ โอ้โห โอ้ เข้าใจแล้วเขา sign กับไทเทเนียม โอ้โห beat แม่งโคตรสุดยอด โอ้โห เพลงนี้แม่งโคตรเล็ดเลย แม่ง โอ้โห โคตรสุดยอด โอ้โห ไทยฮิปฮอปแม่งสุดยอด โอ้โห โอ้โหร้องได้ด้วย โอ้ สุดยอดเลยนะ โอ้โห ไทเทเนียม โอ้โห โอ้โห แป๊บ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 หนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โอเค โอเค โอ้โห อ่าฮะ อ่าฮะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องต้องรอพักคอก่อนนะคอมันเกือบเกือบจะหลุดเลยอ่ะ คือต้องต้องรอแป๊บหนึ่ง รอรอแป๊บหนึ่งนะ คุณคุณคุณสบายดีไหมสบายดีไหมโอเคดีดีดีสบายดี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 ก็ดี มันก็สบายดีเนาะ โอ้โห ยังไม่ โอเค เออ โอ้โห Twopee Southside อ๋อ แสดงว่าไอเอ่อสองคนมีสองคนอยู่ใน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 กลุ่มนี้ใช่ไหมเขา sign กับไทเทเนียม อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้โห แม่ง ตั้งแต่ beat ลงนะ โอ้โห ฟังโคตรมันเลยอะโอ้โห ไม่พร้อมเลยเนี่ย ผมไม่พร้อมจริงเลยเนี่ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย เต้นนี่เหงื่อแตกเลยเนี่ย ร้อนก็ร้อนเหงื่อก็แตกแต่เพลงนะโคตรสุดยอด โอ้ก็ขอบขอบคุณมากนะที่บอยผมดูเพลงเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรสุดยอดเลยอะไทเท forever อ๋อตอนที่ผมอยู่ที่เมืองไทยนะ ผมแม่งโคตรโคตรชอบฟังไทเทเลยอะฟังตั้งแต่เอ่อเอ่ออัลบั้มแรกเขาอะ อาร์ ไอ เอส อะโอ้โห นั่นแหละกลุ่มนั้นนะ เป็นผมคิดว่าเขาจะเปลี่ยน ผมคิดว่าไทเทเนียมนะเขาก็เปลี่ยนฮิปฮอปเกมในเมืองไทยไปเลยนะ ผมก็จำได้นะ เพราะว่าพี่ขันเขาผมคิดว่าเขาไปอยู่ที่นิวยอร์กมั้งประมาณสามสี่ปีอะไรทำนองนั้นอ่ะ แล้วก็เขาไปรับมาแล้วไปแล้วมากลับที่เมืองไทย แล้วก็มามาเจอเอ่อเอ่อเอ่อพี่เวกับเออพี่เดย์แล้วก็มาเป็นไทเทเนียมกัน โอ้โห แต่สุดยอดมากเลย โอ้โห นี่ถ้าแป๊บนึงรอหายใจก่อน โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นี่ถ้าพวกคุณคิดว่าผมแกล้งนะ ผมไม่ได้แกล้งนะ เพลงนี้โคตรสุดยอดเลย ผมจะหาจะไปดาวน์โหลดเพลงอะไรนะที่ Spotify นะ ว้าว ถ้ามีเพลงแบบ ถ้ามีเพลงของพวก Twopee Southside มาที่แม่งสุดยอดสุดยอดเนี่ยมาบอกผมหน่อยนะ ผมจะ react ให้ โอ้โหเพราะนี่แม่งโคตรสุดยอดผมยังไม่พร้อมเลยเนี่ย เพิ่งไปโรงพยาบาลมากลับในคอเกือบหักแล้ว โอเค โอ้ หายหน้าหายตาไปนานกลับมาแม่งคอเกือบหักเลย แต่ก็คุ้มนะ คุ้มไม่เป็นไร ถ้าพวกคุณมีความสุข ผมก็มีความสุขนะครับ โอเค แต่หลังที่ที่ผมบอกตอนหลังที่ผมบอกตอนที่ intro ไอคุณจะเห็นวิดีโอ ถ้าผมเอ่อ record record เสร็จแล้วนะ เวลาผม edit ผมจะเบลอวิดีโอเขานะ แต่จะมีเสียงไว้แต่ผมจะเบลอวิดีโอเขาจะถ้าผมทำนั้นจะคิดว่าไม่มีปัญหานะ คือว่าจะไม่ได้ copyright นะครับ เพราะพวกคุณบอก ผมว่าโอเค ลองเบลอวิดีโอไป จะรอว่าจะเป็นว่ายังไง ผมก็ <coughs> ก็ขอบคุณมากนะครับพวกคุณที่บอกในคอมเมนต์ว่าโอเคลองเบลอวิดีโอไป โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่พวกคุณเข้าใจผมอะไรทำนองเนี้ย but anyway <coughs> บอกหลายครั้งแล้ว ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่มาเห็นช่องผมมาดูช่องผมมา subscribe ช่องผม แล้วก็คอมเมนต์กับพวกผมคุยกับผม แล้วก็ขอบคุณมากครับที่พวกคุณรอผมเนี่ย เอ่อเอ่อทำลงวิดีโอเนี่ย ผมพยายามมากจะทำลงให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณสองสามวิดีโอนะครับ แล้วก็เอ่อผมเอ่อจะเริ่ม vlog แล้วเอ่อผมคิดว่าจะเริ่ม vlog วันสองวันก่อน แต่ผู้จัดการที่ทำงานผมบอกว่าเขาไม่กดอะไรก็ไม่รู้บอกว่าไม่ชอบเขาไม่อยากให้มีกล้อง ถ่ายรูปหรือก็ทำวิดีโอที่ทำงานเพราะเป็นกฎเป็นกฎงานของเขาแหละผมก็โอเคเข้าใจเข้าใจแต่ <laughs> ผมไม่ฟังหรอกเดี๋ยวผมจะแอบไปให้ แอบไปให้นะ ให้พวกคุณนะ ผมจะแอบไปให้แล้วก็จะโชว์พวกคุณที่ผมที่ทำงานแล้วก็เป็นไงบ้างทำนองนั้นแหละครับ พวกคุณจะได้รู้ว่าชีวิตผมเป็นไงบ้างวันวันหนึ่งนะครับอ่า anyway อืมโอ้โหแป๊บแป๊บหนึ่งผม รอแป๊บหนึ่งใจเย็นหายใจอ่าดีแล้วดีแล้ว จะเจอวิดีโออันต่อไปกันนะครับ วิดีโออันต่อไปผมจะทำเอ่อกับพวก คิดว่าวิดีโอต่อไปผมจะทำแบบ The Rapper นะ เพราะเป็นนานแล้วที่ผมไม่ได้ทำผมคิดว่าวิดีโอสุดท้ายที่ที่ผมทำพวก The Rapper ผมคิดว่าเออผมทำเอ่อ replace เอ่อเอ่อซากคน ผมคิดว่าวิดีโอนั่นแหละ โอเค so ก็วิดีโออันต่อไปที่คุณจะเห็นจะผมจะทำพวก The Rapper ยังไม่รู้อะไร แต่ผมจะทำพวก The Rapper นะครับ ขอบคุณมากนะครับ จะเจอกันวิดีโอหน้า Blasians out. Peace.